สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะพามาดูเรื่องการแก้ปัญหากำหนดการเชิงเส้น โดยวิธีใช้กราฟค่ะ ในการแก้ปัญหากำหนดการเชิงเส้นโดยวิธีใช้กราฟนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วย 2 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ส่วนที่เป็นเป้าหมาย จะอยู่ในรูปของสมการ จะเรียกว่า สมการจุดประสงค์ หรือฟังก์ชันจุดประสงค์ และส่วนที่ 2 นะคะ ส่วนที่เป็นข้อจำกัด จะอยู่ในรูปของอสมการที่แสดงเงื่อนไขข้อจำกัด จะเรียกว่า อสมการข้อจำกัด หรือเงื่อนไขบังคับ ซึ่งเป็นการแปลงสถานการณ์ปัญหาให้เป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์ จากนั้นจึงใช้กราฟในการช่วยหาคำตอบของปัญหาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นที่ 1 อ่านทำความเข้าใจ กำหนดตัวแปร และสร้างสมการจุดประสงค์ กับอสมการข้อจำกัดจากโจทย์ปัญหา ขั้นที่ 2 เขียนกราฟตามอสมการข้อจำกัด และเมื่อเขียนกราฟแล้วให้แรเงาบริเวณที่เป็นไปได้ ขั้นที่ 3 หาจุดยอดมุมทั้งหมดของบริเวณส่วนที่แรเงา ขั้นที่ 4 นำจุดยอดมุมแต่ละจุดเนี่ยไปแทนค่าในสมการจุดประสงค์ แล้วจะได้คำตอบตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุดนะคะ จากที่ครูได้อธิบายไปแล้วเนี่ย นักเรียนอาจจะงงนะคะ งั้นเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 โรงงานผลิตเครื่องเขียนแห่งหนึ่ง ผลิตปากกาและดินสอรวมกันได้ไม่เกิน 90 แท่งต่อวัน โดยที่จำนวนปากกาต้องไม่น้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนดินสอเสมอ ถ้าปากกาขายได้กำไรแท่งละ 8 บาท และดินสอขายได้กำไรแท่งละ 10 บาท จงหาว่าโรงงานนี้จะมีกำไรต่อวันได้มากที่สุดเท่าไหร่ และต้องผลิตดินสอและปากกาอย่างละกี่แท่ง
โรงงานผลิตเครื่องเขียนแห่งหนึ่ง ผลิตปากกาให้เป็น x นะคะ และดินสอเป็น y รวมกันเป็นบวกนะคะ ได้ไม่เกิน 90 แท่งต่อวัน ไม่เกินในที่นี้คืออะไรคะ ไม่เกินก็คือน้อยกว่าเท่ากับ 90 เนาะ โดยที่จำนวนปากกาต้องไม่น้อยกว่า 2 เท่าของจำนวนดินสอเสมอ จำนวนปากกาก็คือ x ไม่น้อยกว่า ก็คือมากกว่าเท่ากับนะคะ 2 เท่าของจำนวนดินสอก็คือ 2y ถ้าปากกาขายได้กำไรแท่งละ 8 บาท เป็น 8x และดินสอขายได้กำไรแท่งละ 10 บาท ก็เป็น 10y เนาะ จงหาว่าโรงงานนี้จะมีกำไรต่อวันได้มากที่สุดเท่าไหร่ กำไรต่อวันมากที่สุด กำไรเนี่ยครูให้เป็น P นะคะ เราต้องการหากำไรมากที่สุด และต้องผลิตดินสอและปากกาอย่างละกี่แท่ง ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เนื่องจากเราผลิตปากกาและดินสอเนี่ยเป็นจำนวนติดลบไม่ได้เนาะ จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้นอสมการข้อจำกัดเนี่ยก็คือสิ่งที่โจทย์ให้เงื่อนไขมานะคะ ก็จะเป็น x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 90 x มากกว่าเท่ากับ 2y แล้วก็ x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็จะมีสมการจุดประสงค์ สมการจุดประสงค์เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ ก็คือกำไรสูงสุด ก็จะเป็น p เท่ากับ 8x บวก 10y นะคะ ต่อไปเราจะมาหาจุดตัดของแกนนะคะ เพื่อนำมาพลอตกราฟ เราจะนำอสมการข้อจำกัดมาเปลี่ยนเป็นสมการ จะได้เป็น x บวก y เท่ากับ 90 ได้ x เท่ากับ 2y จากนั้นเราก็จะนำ0เนี่ยมาแทนค่าลงในสมการ เพื่อหาจุดตัดของแกนนะคะ เราจะมาดูกันที่สมการแรกก่อน เราจะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 90 แล้วก็จะได้เป็นพิกัด 0 90 นะคะ ต่อไปเราก็จะแทน y เท่ากับ 0 จะได้ x เท่ากับ 90 เราก็จะได้เป็นพิกัดแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูสมการที่ 2 เราจะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 0 ค่ะ มันจะเป็นพิกัด 0 0 แต่ถ้าเราแทน y เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 0 มันก็จะยังไม่เป็น เราก็จะยังหาจุดตัดแกนไม่ได้เนาะ เราก็เลยจะต้องแทน x เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เพื่อหาจุดตัดของแกน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำพิกัดที่เราได้เนี่ยแต่ละอันมาพลอตกราฟนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เส้นสีแดงก็คือเป็น x บวก y เท่ากับ 90 นะคะ เส้นสีน้ำเงินก็จะเป็นของ x เท่ากับ 2y จะเห็นว่าทั้งสองเส้นเนี่ยมีจุดตัดกันนะคะ ก็คือตรงนี้เราจะให้จุดตัดนั้นเป็น c ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะพามาหาบริเวณที่ต้องแรเงาจากอสมการข้อจำกัด ซึ่งอสมการข้อจำกัดเราจะต้องมี x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 ด้วยนะคะ ครูยังใส่ไม่ครบค่ะ นี่อันนี้จะเป็นอสมการข้อจำกัดนะคะ จากนั้นครูจะนำไปพลอตกราฟในโปรแกรม GeoGebra นะคะ ซึ่งจะทำให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมาดูอสมการแรกกันก่อน x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 90 น้อยกว่าเท่ากับ 90 เราจะแรงเงาบริเวณที่อยู่ใต้เส้นนะคะ ก็คือบริเวณนี้ บริเวณที่เป็นสีแดงทั้งหมดเลย ต่อไปจะเป็นสมการที่ 2 นะคะ x มากกว่าเท่ากับ 2y เราจะแรงเงาบริเวณที่อยู่ใต้เส้นนะคะ เพราะว่า x มันมีค่ามากกว่าเท่ากับ y แต่ถ้าเราแรงเงา บนเส้น นี้นะคะ มันจะทำให้ y เนี่ยมันมีค่ามากกว่า x ดังนั้นเราต้องแรงเงาบริเวณด้านล่าง ใต้เส้นนี้ค่ะ บริเวณที่เป็นสีน้ำเงิน ต่อไปจะเป็น x บวก ขออภัยค่ะ x มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็ y มากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะเป็น บริเวณนี้ อันนี้จะเป็น x มากกว่าเท่ากับ y นะคะ ต่อไปก็จะเป็น y มากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะเป็นบริเวณนี้ นักเรียนพอเห็นไหมคะว่า บริเวณไหนที่มันทับซ้อนกัน คือบริเวณนี้นะคะ ที่มันทับซ้อนกัน เมื่อกี้เราได้จุด C แล้วก็บริเวณที่แรงเงาแล้วนะคะ แต่เรายังไม่รู้พิกัดของจุด C เราจะมาหาพิกัดของมันก่อนนะคะ เราจะต้องแก้สมการดังนี้ สมการแรกจะเป็น x บวก y เท่ากับ 90 สมการที่ 2 จะเป็น x เท่ากับ 2y จากนั้น จะย้ายข้างสมการของสมการที่ 2 เนี่ยให้ x กับ y มาอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็น x ลบ 2y เท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 3 ค่ะ จากนั้นก็จะนำสมการแรกเนี่ยมาลบกับสมการที่ 3 ก็จะได้เป็น 3y เท่ากับ 90 แล้วก็จะได้ y เท่ากับ 30 นะคะ ต่อไปเราจะแทน y เท่ากับ 30 เนี่ยในสมการที่ 1 ก็จะได้เป็น x บวก 30 เท่ากับ 90 ซึ่งเราจะได้ x เท่ากับ 60 ดังนั้นพิกัดจุดของจุด C เนี่ย คือพิกัด 60 30 นี่ก็จะเป็นพิกัดของ C นะคะ 60 30 แล้วก็จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าจุดยอดมุมของรูปคือ พิกัด 00 พิกัด 90 0 แล้วก็พิกัด 60 30 ค่ะ จากโจทย์นะคะ เราต้องการหากำไรสูงสุดก็คือ max P ให้นำจุดยอดมุมทั้งหมดเนี่ยไปแทนค่าลงในสมการจุดประสงค์ ดังตารางต่อไปนี้ จะเห็นว่าจุดยอดมุมของ 00 มีค่า p เท่ากับ 0 90 0 มีค่า p เท่ากับ 720 60 30 มีค่า p เท่ากับ 780 จะเห็นว่า จุดยอดมุมของ 60 30 เนี่ย มีค่า p สูงสุดนะคะ นั่นคือจะได้กำไรสูงสุด 780 บาท เมื่อผลิตปากกา 60 แท่ง และดินสอ 30 แท่งค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ
ตัวอย่างที่ 2 ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง ผลิตเตียงสองแบบคือ แบบเหล็กและแบบไม้ เตียงทั้งสองแบบผลิตโดยใช้เครื่องจักรสองเครื่อง การผลิตเตียงแบบเหล็กหนึ่งหลัง ใช้เวลาจากเครื่องจักรที่ 1 2 ชั่วโมง และเครื่องจักรที่ 2 2 ชั่วโมง ขณะที่ทำการผลิตเตียงไม้หนึ่งหลัง ใช้เวลาจากเครื่องจักรที่ 1 และที่ 2 อย่างละ 1 ชั่วโมง โดยเครื่องจักรที่ 1 สามารถเดินเครื่องได้ไม่เกินวันละ 10 ชั่วโมง และเครื่องจักรที่ 2 สามารถเดินเครื่องได้ไม่เกินวันละ 6 ชั่วโมง เตียงเหล็กขายได้กำไรหลังละ 1,500 บาท และเตียงไม้ขายได้กำไรหลังละ 1,000 บาท ร้านเฟอร์นิเจอร์ควรจะผลิตเตียงแต่ละแบบจำนวนเท่าไหร่ จึงจะได้กำไรสูงสุด
ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งผลิตเตียงสองแบบคือแบบเหล็กและแบบไม้ จะให้แบบเหล็กเนี่ยเป็น x และแบบไม้เป็น y เตียงทั้งสองแบบผลิตโดยใช้เครื่องจักรสองเครื่อง การผลิตเตียงแบบเหล็กหนึ่งหลัง ใช้เวลาจากเครื่องจักรที่ 1 2 ชั่วโมง จะเป็น 2x และเครื่องจักรที่ 2 1 ชั่วโมงจะเป็น x ขณะที่ทำการผลิตเตียงแบบไม้หนึ่งหลัง ใช้เวลาจากเครื่องจักรที่ 1 และที่ 2 อย่างละ 1 ชั่วโมง ก็จะเป็น y โดยเครื่องจักรที่ 1 สามารถเดินเครื่องได้ไม่เกินวันละ 10 ชั่วโมง ไม่เกินวันละ 10 ชั่วโมงก็จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ 10 และเครื่องจักรที่ 2 สามารถเดินเครื่องได้ไม่เกินวันละ 6 ชั่วโมง ไม่เกินวันละจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ 6 เตียงเหล็กขายได้กำไรหลังละ 1,500 บาท ก็จะเป็น 1,500x และเตียงไม้ขายได้กำไรหลังละ 1,000 บาท ก็จะเป็น 1,000y ร้านเฟอร์นิเจอร์ควรจะผลิตเตียงแต่ละแบบจำนวนเท่าไหร่ จึงจะได้กำไรสูงสุด ในที่นี้จะให้กำไรเป็น P นะคะ จากนั้นเราก็จะนำค่าต่างๆที่ได้มาเนี่ยมาใส่ในตาราง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนื่องจากในการผลิตเตียงแบบเหล็กและแบบไม้เนี่ย เราผลิตเป็นติดลบไม่ได้นะคะ จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็จะได้ว่าสมการข้อจำกัดเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ให้เงื่อนไขมานะคะ ก็คือ 2x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 10 น้อยกว่าเท่ากับ 10 เนี่ยก็คือจากโจทย์มันกำหนดให้เวลาเครื่องเนี่ย เดินเครื่องได้ไม่เกิน 10 ชั่วโมง ต่อไปอสมการข้อจำกัดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 6 คือมันห้ามเดินเครื่องไม่เกินวันละ 6 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อสมการอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 และสมการจุดประสงค์นะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์อยากทราบ เราอยากทราบกำไรสูงสุดนะคะ ก็จะเป็น p เท่ากับ 1,500x บวก 1,000y ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาจุดตัดของแกนนะคะ เพื่อนำมาพลอตกราฟ เราจะเปลี่ยนเอาอสมการเนี่ยเป็นสมการ ก็จะได้เป็น 2x บวก y เท่ากับ 10 และ x บวก y เท่ากับ 6 แล้วเราก็จะแทนค่าเท่ากับ 0 เนี่ยลงในสมการทั้งสองอันนะคะ เพื่อหาจุดตัดของแกน เราจะมาดูสมการที่ 1 กันก่อนนะคะ เราจะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 10 ก็จะได้พิกัดเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะแทน y เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 5 ต่อไปเรามาดูสมการที่ 2 ค่ะ เราจะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 6 และ y เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 6 จากนั้นเราจะเอาพิกัดต่างๆนะคะ ที่เราหาได้มาเนี่ยมาพลอตกราฟ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นสีแดงเนี่ยเป็นเส้นของสมการ 2x บวก y เท่ากับ 10 เส้นสีน้ำเงินจะเป็นของสมการ x บวก y เท่ากับ 6 แล้วเราจะเห็นว่าทั้งสองเส้นเนี่ยมีจุดตัดอยู่ที่จุด C ต่อไปนะคะ ครูจะนำเอาอสมการข้อจำกัดเนี่ยมาหาบริเวณที่ต้องแรงเงานะคะ อันนี้ครูยังไม่ได้ใส่ x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่า 0 เราจะมาดูสมการแรกนะคะ 2x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 10 เราจะแรงเงาบริเวณที่อยู่ใต้เส้นนะคะ ก็คือบริเวณสีแดงนี้ แล้วเราก็จะมาดูสมการที่ 2 x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ 6 เราจะแรงเงาบริเวณที่อยู่ใต้เส้นนะคะ ก็คือบริเวณสีน้ำเงิน แล้วก็ x มากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ และ y มากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะอยู่บริเวณนี้ นักเรียนเห็นไหมคะว่าบริเวณไหนที่มันทับซ้อนกันบ้าง นี่ก็คือบริเวณนี้นะคะที่มันทับซ้อนกัน นี่คือส่วนที่ต้องแรงเงาค่ะ ตอนนี้นะคะเรารู้จุด C แล้วก็บริเวณที่แรงเงาแล้วนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าพิกัดของจุด C เนี่ยมันอยู่พิกัดที่เท่าไหร่ เราจะมาแก้สมการค่ะ โดยสมการที่ 1 เนี่ยจะเป็น 2x บวก y เท่ากับ 10 สมการที่ 2 จะเป็น x บวก y เท่ากับ 6 จากนั้นเราจะเอาสมการที่ 1 และสมการที่ 2 เนี่ยมาลบกัน ก็จะได้ x เท่ากับ 4 จากนั้นแทน x เท่ากับ 4 ลงในสมการที่ 2 ก็จะได้ 4 บวก y เท่ากับ 6 และเราก็จะได้ y เท่ากับ 2 ค่ะ ดังนั้นพิกัดของจุด C คือพิกัด 42 คือพิกัดนี้นะคะ แล้วก็จากรูปเราจะเห็นว่าจุดยอดมุมของรูปเนี่ยคือพิกัด 06 พิกัด 50 แล้วก็พิกัด 42 นะคะ จากโจทย์เนี่ยเราต้องการหากำไรสูงสุด P ให้นำจุดยอดมุมของรูปทั้งหมดเนี่ยไปแทนค่าลงในสมการจุดประสงค์ดังตารางต่อไปนี้ เมื่อเราแทนจุดยอดมุม 06 ไปนะคะ เราจะได้ P เท่ากับ 6,000 แล้วก็พิกัด 50 เนี่ย เราจะได้ P เท่ากับ 7,500 แล้วก็พิกัด 42 เราจะได้ P เท่ากับ 8,000 เราจะเห็นว่าพิกัด 42 เนี่ย ได้ P มากสุดก็คือ 8,000 นั่นคือจะได้กำไรสูงสุด 8,000 บาท เมื่อผลิตเตียงแบบเหล็ก 4 หลัง และแบบไม้ 2 หลังค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ ตัวอย่างที่ 3
ตัวอย่างที่ 3 ในการรักษาผู้ป่วยที่ขาดวิตามิน A และ B ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับวิตามิน A อย่างน้อย 14 กรัม วิตามิน B อย่างน้อย 12 กรัม ซึ่งวิตามินทั้งสองชนิดนี้จะได้จากสารอาหาร 2 ชนิด ชนิดแรกมีวิตามิน A จำนวน 2 กรัม และวิตามิน B จำนวน 2 กรัม ต่ออาหาร 1 ชิ้น ชนิดที่ 2 มีวิตามิน A จำนวน 2 กรัม และวิตามิน B จำนวน 1 กรัม ต่ออาหาร 1 ชิ้น ถ้าอาหารชนิดแรกขายชิ้นละ 12 บาท 80 สตางค์ และชนิดที่ 2 ขายชิ้นละ 11 บาท 20 สตางค์ ผู้ป่วยควรเลือกอาหารแต่ละชนิดเป็นจำนวนกี่ชิ้น จึงจะเสียค่าอาหารน้อยที่สุด
ในการรักษาผู้ป่วยที่ขาดวิตามิน A และ B ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับวิตามิน A อย่างน้อย 14 กรัม อย่างน้อยก็คือ มากกว่าเท่ากับ 14 และวิตามิน B อย่างน้อย 12 กรัม ก็คือ มากกว่าเท่ากับ 12 ซึ่งวิตามินทั้งสองชนิดนี้จะได้จากสารอาหาร 2 ชนิด ชนิดแรกมีวิตามิน A จำนวน 2 กรัม ให้เป็น 2x และวิตามิน B จำนวน 2 กรัม เป็น 2x ต่ออาหาร 1 ชิ้น ชนิดที่ 2 มีวิตามิน A จำนวน 2 กรัม เป็น 2y และวิตามิน B จำนวน 1 กรัม เป็น 1y หรือว่า y ต่ออาหาร 1 ชิ้น ถ้าอาหารชนิดแรกขายชิ้นละ 12 บาท 80 สตางค์ อันนี้ก็จะเป็น x และชนิดที่ 2 ขายชิ้นละ 11 บาท 20 สตางค์ ก็จะเป็น y ผู้ป่วยควรเลือกอาหารแต่ละชนิดเป็นจำนวนกี่ชิ้น จึงจะเสียค่าอาหารน้อยที่สุด ให้เป็น P นะคะ จากนั้นเราจะมานำมาใส่ในตารางนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากตารางนะคะเราจะได้ว่าจำนวนอาหารชนิดแรกและชนิดที่ 2 เนี่ย เราจะเป็นลบไม่ได้นะคะ ก็จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็จะได้อสมการข้อจำกัด คืออสมการที่มันมีเงื่อนไขที่ได้มาจากโจทย์นะคะ ก็จะเป็น 2x บวก 2y มากกว่าเท่ากับ 14 มากกว่าเท่ากับ 14 นี่มาจากผู้ป่วยเนี่ยต้องได้รับสารอาหารอย่างน้อย 14 กรัม แล้วก็อสมการที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 2x บวก y มากกว่าเท่ากับ 12 ค่ะ แล้วก็อสมการอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็จะเป็น x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็สมการจุดประสงค์นะคะ ก็คือสิ่งที่เราต้องการทราบ เขาอยากทราบว่าค่าหารต้องเสียน้อยที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็น p เท่ากับ 12.8 x บวก 11.20 y ก็จะเป็นค่านี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาจุดตัดของแกนเพื่อนำไปพลอตกราฟ ซึ่งการหาจุดตัดเนี่ยจะหาได้จากการนำเอาอสมการข้อจำกัดเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นสมการ จะได้ว่า 2x บวก 2y เท่ากับ 14 และ 2x บวก y เท่ากับ 12 ซึ่งเราจะแทนค่า x และ y เนี่ยเท่ากับ 0 เพื่อหาจุดตัดของแกนนะคะ เราจะมาดูกันที่สมการที่ 1 ก่อน เราจะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 7 จะได้เป็นพิกัด 0 7 นะคะ แทน y เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 7 ต่อไปเรามาดูสมการที่ 2 ค่ะ เราก็จะแทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้ y เท่ากับ 12 แล้วก็แทน y เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เท่ากับ 6 จากนั้นนะคะเราจะนำพิกัดที่เราได้มาเนี่ยไปพลอตกราฟนะคะ ก็จะได้ดังนี้ เส้นสีแดงนะคะก็จะเป็นของสมการ 2x บวก 2y เท่ากับ 14 แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของสมการ 2x บวก y เท่ากับ 12 ซึ่งทั้งสองเส้นเนี่ยมีจุดตัดอยู่ที่จุด C นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาบริเวณที่ต้องแรงเงากันนะคะ ซึ่งครูจะนำอสมการข้อจำกัดเนี่ยมาหาบริเวณที่แรงเงา แต่ครูยังไม่ได้ใส่เป็น x มากกว่าเท่ากับ 0 และ y มากกว่าเท่ากับ 0งั้นมาดูที่อสมการแรกนะคะ 2x บวก 2y มากกว่าเท่ากับ 14 มากกว่าเท่ากับเนี่ยก็จะอยู่บนเส้นใช่ไหมคะ ก็คือแถบสีแดงนี้ ต่อไปอสมการที่ 2 2x บวก y มากกว่าเท่ากับ 12 ก็จะแรงเงาอยู่บนเส้นนะคะ ก็คือฝั่งขวามือฝั่งสีน้ำเงิน แล้วก็ x มากกว่าเท่ากับ 0 ก็คืออันนี้ ต่อไป y มากกว่าเท่ากับ 0 ก็จะเป็นฝั่งนี้ นักเรียนเห็นไหมคะว่าส่วนไหนที่มันทับซ้อนกันบ้าง นี่ก็คือฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งที่เป็นสีม่วง นี่คือบริเวณที่ต้องแรงเงานะคะ ตอนนี้เรารู้จุด C แล้วก็บริเวณที่แรงเงาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาหาพิกัดของจุด C นะคะ ว่ามันอยู่พิกัดที่ไหน เราจะทำการแก้ระบบสมการค่ะ โดยสมการที่ 1 นะคะ จะเป็น 2x บวก 2y เท่ากับ 14 สมการที่ 2 ก็จะเป็น 2x บวก y เท่ากับ 12 จากนั้นเราจะเอาสมการที่ 1 และสมการที่ 2 เนี่ยมาลบกัน ก็จะได้ y เท่ากับ 2 แล้วก็เราจะแทน y เท่ากับ 2 อ่ะ ในสมการที่ 2 ก็จะได้เป็น 2x บวก 2 เท่ากับ 12 จากนั้นเราก็จะย้าย 2 ไปอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็น 2x เท่ากับ 10 แล้วเราก็จะได้ x เท่ากับ 5 ดังนั้นพิกัดจุด C เนี่ยก็คือพิกัด 5 2 ก็คือจุดนี้ค่ะ จะได้เป็น C เนี่ยจะเป็นพิกัด 5 2 แล้วก็จากรูปจะเห็นว่าจุดยอดมุมของรูปคือ 0 12 7 0 แล้วก็ 5 2 ค่ะ จากโจทย์นะคะ ต้องการหาค่าอาหาร p น้อยที่สุด ให้นำเอาจุดยอดมุมทั้งหมดเนี่ยไปแทนค่าลงในสมการจุดประสงค์ ดังตารางต่อไปนี้ โดยจุดยอดมุมของ 0 12 เนี่ยจะมีค่า p เท่ากับ 134.40 แล้วก็จุดยอดมุมของ 70 เนี่ยจะมีค่า p เท่ากับ 89.60 และจุดยอดมุมของ 5 และ 2 เนี่ยมีค่า p เท่ากับ 86.40 จะเห็นว่าจุดยอดมุมของ 5 และ 2 เนี่ยมีค่า p น้อยที่สุด นั่นคือผู้ป่วยควรเลือกอาหารชนิดแรกจำนวน 5 ชิ้น และอาหารชนิดที่ 2 จำนวน 2 ชิ้น จึงจะเสียค่าอาหารน้อยที่สุด จบแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหากำหนดการเชิงเส้นโดยวิธีใช้กราฟ เรามาเจอกันในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ